ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ มาวันนี้นิชาจะนำเสนอพื้นหน้า8นะคะ พื้นสักเก่าหน้า8นะคะ ซึ่งก็จะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับหน้าไม้แบบเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับหน้าไม้นะคะ เต็มๆสวยๆเลยนะคะ ความยาวก็มี6ศอกนิดหน่อยนะคะ ลูกค้ามีไม่ถึง อาจจะมีอยู่ประมาณสัก 5-6 แผ่นนะคะ แล้วก็มา7ศอก นอกนั้นก็จะเป็น8ศอกซะส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้า8ศอกนะคะ แล้วก็10ศอก11 12ศอก13ศอกไปจนถึง16ศอกกันเลยนะคะสำหรับหน้า8นะคะ ไปจนถึง16ศอก หน้า8เรามาจัดโปรขายกันแบบว่า ราคาถูกตาแตกไปเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ความหนาอยู่ที่4เซนเลยนะคะ เกือบ4เซน แล้วก็มาอยู่ที่3เซนครึ่งนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็มา3เซนนะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ3เซนอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะสำหรับ ส่วนใหญ่ก็3เซนและ3เซนครึ่งถึงเกือบ4เซนนะคะสำหรับ ความหนานะคะ เรามาพูดถึงยกกันนะคะ ลูกค้าหน้า8นิชาขอจัดโปรไปเลยนะคะนำเสนอไปอยู่ที่ยกละ 25,000 นะคะ ลูกค้า หน้า8อยู่ที่ยกละ 25,000 โอ้โห ถูกมากๆนะคะ ลูกค้ากับไม้ที่แบบสวยสวยอย่างนี้นะคะ หน้าไม้เต็มๆอย่างนี้นะคะ หน้าไม้เต็มๆอย่างนี้คือน่าเป็นไม้ที่สวยมากๆนะคะ บอกเลย ชุดนี้การันตีความสวยเลยนะคะสำหรับหน้า8นะคะนิชาบอกเลยนะคะ สวยมากๆนิชาไปรื้อ มาแบบ คือเห็นแทบทุกแผ่นนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ หน้า8ของเราทั้งหมดก็ จะมีอยู่ที่ 3.7 ยกนะคะ ลูกค้าหน้า8มี2ตรงนะคะ มี 3.7 ยก ยกละ 25,000 นะคะ ลูกค้า จัด ถูกอีกจัดเหมาไปอีกนะคะ 25,000 3.7 ก็จะได้อยู่ที่ 93,000 นะคะ ลดไปเลย 3,000 ลูกค้า เหลือแค่ 90,000 นะคะ ลูกค้า หน้า8 2ตรงนี่เหลือ 90,000 ก็น่าจะ ยกละน่าจะ 20,000 24,000 กว่าๆนะคะ ลูกค้าอาจจะประมาณนั้นนะคะ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 64 แผ่นนะคะ ลูกค้า ชุดนี้จะปูพื้นที่ได้อยู่ที่ 60 ตารางเมตรนะคะ ลูกค้า เกือบ 60 ตารางเมตรนะคะสำหรับ พื้นที่ที่จะปูนะคะ หน้า8นะคะ เกือบ 60 ตารางเมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักมาได้นะคะสำหรับหน้า8นะคะ สวยๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลูกค้าค่ะ